สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้โปรบีนะคะมีเคสอะไรประทับใจที่ดูแลแล้วก็แบบตื่นเต้นมาก
ค่ะ ใช่ตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็นเคสที่เพิ่งทานอูมิไปได้สี่วัน
อ๋อสี่วัน
อ่าใช่สี่วัน เป็นน้องผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ จริงๆอ่ะเธอติดต่อบีมาตอนปลายเดือนมิถุนา
ค่ะ
เธอบอกว่าเธอโปรตีนรั่ว
อ๋อโปรตีนรั่ว
นะ ค่ะ แล้วก็ต้องทานสเตียรอยด์ต้องทานยาความดัน
อ๋อ
อ่า ก็เลยถามว่าของเราเนี่ยทานช่วยยังไงทานอะไรยังไง
ช่วยยังไง มีคนเป็นเยอะมากเลยอะค่ะ
เอสแอลอี
โปรตีนรั่ว
เนี่ยอืมเขาเป็น
อ๋อ
เอส แอล อีลงไต
ก็คือเป็น SLE ลงไต
ใช่โจมตีไตนะอันนี้บีก็ให้ข้อมูลให้รายละเอียดอะไรไปอย่างว่าเนาะอายุ ยี่สิบสี่เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวต้องถามคุณพ่อก่อน
ยี่สิบสี่ อ๋อ
อืมบีก็โอเคให้ข้อมูลบีก็บอกว่าถ้าเกิดยังไงก็สงสัยยังไงก็ให้คุณพ่อติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
อืม
ก็หายไป จนกระทั่งต้นเดือนกันยานี้กี่เดือนแล้ว กรกฎาสิงหาสองเดือนสองเดือนที่หายไปนะคะสองเดือนที่หายไปเขาบอกว่าเอ่อสอบถามหน่อยค่ะตอนนี้เนี่ยตัวบวมมาก
อ๋อสองเดือน ค่ะ
ตัวบวมขาบวมของเราเนี่ยจะช่วยเรื่องบวมไหม
อ
นะคราวนี้โห
ื ม
บีก็บอกว่าแล้วตอนนี้ค่าไตอะไรเป็นยังไงเท่าไหร่บ้างเขาบอกว่า ครีเอตินีนเนี่ย หนึ่งจุดหก
ก็
ครีเอตินิน หนึ่งจุดหก เนี่ยบีก็ไปคำนวณกับอายุยี่สิบสี่ของเขาใช่ไหมคะเราก็คำนวณมันมีสูตรเนาะ
ค่ะ อ่า
เอ่อ อี จีเอฟ
อยู่ที่
อาร์สูตรออกมาที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ สี่สิบสี่ นี่คือระยะสามแก่ๆนะ
แก่ๆนิดนึง
แก่ๆบีก็บอกว่าอ๋อนี่ไตระยะสามแล้วเขาบอกคุณหมอบอกว่าไตเสื่อมระยะสองค่ะอืมบีบอกว่าแต่ตามสูตรเนี่ยแล้วก็ถ้าครีเอตินิน หนึ่งจุดหก เนี่ยมัน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะมันก็คือระยะสามแล้วแล้วถ้าระยะสองเนี่ยก็ไม่น่าจะบวมเยอะ
อ
เออบีว่าตอนนี้ค่าไตคงเปลี่ยนไปแล้วไอ้นั่นคือตรวจเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าตั้งแต่เดือนสิงหาบีบอกว่าโอเคตอนนี้กันยาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เขาก็บอกว่าเออ
ื ม ค่ะ อืม
เขาอะบอกเออคุณหมอบอกว่าเขาอะ SLE เนี่ยโปรตีนรั่วทำให้เขาขาดโปรตีนเขาก็เลย
อืม
ทานชง
ทานโปรตีนชง
ใช่ทานโปรตีนชงเขาก็ส่งมาใช่เขาก็บอกว่าของพี่เนี่ยทานเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าทานแล้วเนี่ยทานคู่กับโปรตีนชงได้ไหม
โปรตีนขาดอัลบูมิน อืม โปรตีนชงได้ไหม อืม
คราวนี้บีก็เลยต้องถามเขาว่า บี ยู เอ็น เขาเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่าเรื่องโปรตีนเนี่ยมันเกี่ยวกับว่า บี ยู เอ็น เท่าไหร่ที่เขาตัวบวมนี้บีก็คือตัวบวมนี้มันก็มีว่าเขาเรื่องทาน
ของเสียในเลือดสูง
ใช่ของเสียในเลือดสูงทานอาจจะไม่
หกสิบเจ็ดสิบก็มีสิทธิ์ที่จะบวมได้
ทานไม่ถูกต้องแน่เลยบีก็บอกว่ามีผลเลือด
ค่ะ
บี ยู เอ็น ไหมเขาก็ไม่ตอบ เขาก็ไม่ตอบบีก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขาบอกก็ถามแต่ว่าทำยังไงให้ บี ยู เอ็น ลงมาก็ถามงี้บีก็บอกว่าคุณต้องหยุดโปรตีน คุณทานตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยทานมาตลอดเลยเพราะหมอบอกว่าขาดโปรตีนไงทานแล้วก็บวมบวมแล้วไปหาหมอเนี่ยหมอก็ไม่ได้ให้อยู่โรงพยาบาลก็ให้แค่ให้ยามาแล้วก็กลับบ้านเขาบอกว่า
อื ม อืม
เขาว่าอยากให้เจาะอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกเขาเคยเป็นบวมอย่างนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับการเจาะ
อ
แล้วมันก็จะสืบายตัวเขาบอกคราวนี้เขาไม่ได้รับการเจาะเขากลับมาเนี่ยเขานั่งแล้วอึดอัดมากมันบวมที่ท้องและบวมที่ขาอย่างเงี้ยค่ะเอ่อคราวนี้บีก็บอกว่า
ม อ๋อ
เรื่องว่าจะทานผงผงเนี่ยนะคะผงชงเนี่ยถ้าประสบการณ์นะประสบการณ์ที่บีติด
ดูแลลูกค้ามา
ดูแลลูกค้ามาเนี่ยคือถ้ายังเป็นไตของตัวเอง ยังไม่ได้ฟอกไตยังไม่ได้ล้างไตเนี่ยโปรตีนชงไม่แนะนำ
อ่า ค่ะ อ่า
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออแต่ถ้าเกิดคุณล้างไตฟอกไตแล้วเนี่ยถึงจะชงพวกนี้ทานเสริมโปรตีนได้คืออันนี้คือประสบการณ์บีแต่ครั้นี้คุณไม่บอกบีว่า บี ยู เอ็น คุณเท่าไหร่ ถ้า บี ยู เอ็น คุณเกินยี่สิบบีก็บอกว่าคุณก็ไม่ควรจะทานโปรตีนชงนี้แล้ว
อืม
เขาบอกอ๋อของเขาสูงอย่างนี้เขาเขียนมาของเขาสูง แล้วทำยังไงให้ลงบีก็บอกก็หยุดชงโปรตีนนี้สิค่ะ <laughs> หยุดชงโปรตีนนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ทานมังสวิรัติไปเลยทานแค่ผักอะไรอย่างเงี้ยกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้อุมิช่วยนะคะเขาก็บอก เขาก็ถามอีกเยอะแยะแหละโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ในที่สุดแล้วก็ตัดสินใจเขาก็บอกโอเคเขาอึดอัดมากเลยอยากจะ ให้มันลดลงจะลองดูก็เลยสั่งแบบพอดีอยู่ในกรุงเทพดีส่งแบบ same day ตอนบ่ายก็ได้รับเลยนะเมื่อวันที่สี่ตอนเย็นก็ได้รับนี่วันที่แปดเนาะ
อืม
เออเขาเขียนมาเขาบอก
สี่วัน
ใช่เขาบอกว่าตอนเนี้ย
ทานวันละกี่ซอง
สอง
อ๋อทานวันละสองซอง
ใช่ทำมาละสองซอง
เพราะว่าบวมแล้วอะ
ใช่เขาบอกว่าเขาอยากเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เขาบวมเนี่ยป่วยเนี่ยเขาเลยไม่ได้ออกไปทำมาหากินนะคือไม่ได้ออกไปทำงานอ่ะเขาก็อยากจะหายเร็วๆเพื่อเขาจะได้ออกไปทำงานแล้วก็หาเงินมา
อืม
รักษาตัวเองใช่ตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยฉี่ได้มากขึ้น
ดูแลอืม อ๋อ
อ่า
เป็นสัญญาณที่ดี
ใช่แล้วเขาไม่อึดอัดแล้วคือเขาก็ยังคือบวมยังใช่บวมอยู่
อ๋อ บวมอยู่ แต่ไม่ตึง
เออเขาใช้คำว่าอะไรเดี๋ยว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 นี่เขาบอกว่า
คือ คือมันเหมือน
เบา
เออมันเหมือนน้ำมันออกไป
เขาบอกว่ารู้สึกว่าเบาขึ้นเออเขาบอกเขาไม่แน่นหน้าอกเบาขึ้นเริ่มไม่แน่นแล้วฉี่บ่อยขึ้นค่ะอ่านี่คือที่เขาส่งข่าวมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังว่า
อ๋อ อ่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
เรื่องโปรตีนชงเนี่ย คือ
คือมันต้องดูที่ผลเลือดประกอบด้วยใช่ไหมคะ
ถูกใช่
คือไม่ใช่แบบว่ากิน คือลูกค้าอาจจะจำแค่ว่าเราขาดอะไรเราต้องเติมอะไร
อือ ใช่
เหมือนแบบบางทีคุณหมอว่า
โปรตีนรั่ว
ขาดแคลเซียมก็กินแคลเซียม
อืมอืม อืมอืม
เสริมอย่างเงี้ยแต่หมายถึง่ว่าอย่างนี้คือขาดโปรตีน
ใช ใช่
ก็เขาก็เลยไปหาโปรตีนมาชงร่วมแต่กินแล้วเขาก็บอกเองว่าบวม
ถูก ใช่
แล้วก็ยังต้องกินอยู่
แล้วก็บวม ก็คือเขาก็เขาบอกว่าหมอบอกว่าขาดอัลบูมิน
อาขาดอัลบูมินอัลบูมินกับโปรตีนก็อาจจะต้องไปซื้ออัลบูมินแยกมากิน
นั่น คือตอนเนี้ยเขาก็เลยใช่เขาก็คือเขาก็บอกเขาสับสนนะจริงๆเขาก็สับสนเขาบอกว่าเอ๊ะเขาโปรตีนรั่วหมอบอกว่าขาดโปรตีนแต่ทำไมพอมาชงโปรตีนเนี่ยก็ไม่ไม่ได้อีก
ใช่ไหมคะ อ๋อ มันจะมีอัลบูมินอืม โปรตีนที่เขาซื้อนี่คือโปรตีนที่เขากินนี่เขาส่งยี่ห้อมาเอ้ยไม่เขาเขาส่งแบบ
บีก็เห็นว่ามันมี
ข้างเคียงมาไหมคะ
เดี๋ยวนะเขาส่งรูปมาไกลๆเดี๋ยวนะ
คือถ้ากินอัลบูมินผงอาจจะช่วย
เออแต่ว่าก็ยังบวมอ่ะคือเขาบอกว่า บี ยู เอ็น เนี่ยเขาบอกว่า บี ยู เอ็น เขา เนี่ยก็น่าจะใช่ไหม
อืมอันนี้ก็ ไม่แน่ใจต้องดูข้างของอ๋อแต่ว่าทานแล้วบวม
อืม ใช่ใช่เขาบอกว่า
ก็เลยไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง
แล้วก็ค่า บี ยู เอ็น เขาสูงเขาพูดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาโอเคสูง
อันนี้อีกประมาณสักสิบวันก็ตามผล
อือหือ
ต้องให้เขาถ่ายรูป
เออจริงเนาะไม่รู้ถ่ายไว้ทันปะเนี่ย
ให้เขาถ่ายรูปเท้า before after เหมือนคุณยายล่าสุดที่
<laughs> เออเออจริงด้วยจริงด้วย
ที่ที่ของเคส
อ่าใช่ใช่งั้นเดี๋ยวต้อง
ล่าสุดเนี่ยค่ะที่ว่ามี before after
เขียนไปเตือนน้องเขาว่าเออช่วยถ่ายรูปไว้หน่อยทันไหมเนี่ย
อ่า เพราะบางทีบางทีรูปมันเหมือนร่างกายเราค่ะมันมันบางทีมันบวมเป่งแล้วพออีกสักสามวันนะมันบวมแบบฟีบๆมันเหมือนความตึงมันไม่มีหลายๆท่านนะคะถ้าบวมอยู่แล้วอยากจะทานตัวเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ก่อนไปหาหมอนั่นก็คือรูปถ่ายนั่นแหละถ่ายแสงเดิมขาเดิมเอ่อมุมเดิมเวลาเดิมนะคะก็ถ่ายไว้ทุกวันค่ะก็จะอาจจะช่วยได้
อืม อืมอืมอืม ใช่ อือฮึ อือฮะ ใช่จะได้เห็นว่าเออมันคืบหน้ามันดีขึ้นยังไงเนาะ
มันยุบมันบวมอะไรยังไงนะคะก็มีหลายๆเคสนะคะที่เดี๋ยวลองย้อนดูวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะที่มีรูปประกอบด้วยเพราะว่าคือเวลาที่บวมเนี่ยมันจะไม่กลับมาบวมอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีสิทธิ์ถ่ายรูปครั้งเดียวเพราะเดี๋ยวคุณกินไปเรื่อยๆเนี่ยผ่านไปสิบวัน
โอเค ใช่ ใช่ แล้วจะไม่บวมอีกแล้วแล้วคุมอาหาร
คุณจะเห็นเลยว่าคุณมีร่องที่ว่างของขา
ใช่ อ
อ๋อื อันนี้คือบวมนะคะแต่อ้วนช่วยไม่ได้นะอ้วนช่วยไม่ได้
ม <laughs>
อ้วนขาติดอ้วนขาหนีบเนี่ยช่วยไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาการบวมจากเรื่องไตเรื่องเอ่อ
อ่าฮะ
SLE ลงไตอย่างนี้ช่วยได้นะคะเดี๋ยวยังไงอาจจะติดตามต่อกับเคสนี้นะคะ
เอส แอล อีลงไตไตรั่ว นะคะ แล้วมาส่งข่าวนะคะวันละสองซองนี้ค่ะ
วันละสองซองอูบินะคะ
โอเค